โรคสุกใสนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Varicella Virus นะคะ โรคชนิดนี้เนี่ยสามารถติดต่อแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากติดต่อได้ผ่านทางการหายใจนะคะ สุกใสเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ในกลุ่มคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนที่มีโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันรวมถึงในคนสูงอายุ อีกกลุ่มหนึ่งที่จำเป็นต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ยติดเชื้อสุกใสเข้าไปแล้วเป็นโรคเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้น้องในท้องเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อเข้าไปด้วยนะคะ โดยเชื้อสุกใสนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยมีภาวะพิการแต่กำเนิดหรือถึงแก่ชีวิตได้ ฟังถึงตรงนี้อาจจะตกใจมากใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ เพราะว่าโรคสุกใสเนี่ยคนส่วนมากเคยเป็นกันมาแล้วนะคะ แล้วก็มักจะมีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิต นอกจากนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังมีวัคซีนป้องกันโรคสุกใสให้สามารถฉีดได้อีกด้วย แต่ถ้าคุณแม่จำไม่ได้นะคะ ว่าเคยเป็นสุกใสหรือยังหมอแนะนำว่าควรจะต้องรีบปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ หรือคุณหมอที่คุณแม่ฝากท้องอยู่โดยด่วนเลย เนื่องจากว่าสุกใสเนี่ยส่งผลเสียต่อเด็กในท้องได้ในทุกระยะของการตั้งครรภ์นะคะ และอันดับแรกเลยเนี่ยก็ควรจะต้องแยกจากน้องคนโตนะคะ ก็คือไม่ควรจะนอนร่วมกัน ของใช้ส่วนตัวจานชามช้อนส้อมผ้าเช็ดตัวต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะแยก เนื่องจากโรคนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ตั้งแต่ประมาณ 1-2 วันก่อนที่ตุ่มจะขึ้นไปจนถึงสะเก็ดสุดท้ายของตุ่มสุดท้ายหลุดหมดนะคะ โดยเฉลี่ยก็จะประมาณ 7-14 วันนะคะ ในคนทั่วไปเนี่ยถ้าจำไม่ได้ว่ามีภูมิคุ้มกันนะคะ ทันทีที่สัมผัสกับผู้ที่ติดโรคแล้วสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อเนี่ย สามารถที่จะรีบไปโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งคุณหมอเพื่อรับการฉีดวัคซีนได้ แต่ในกรณีที่เป็นหญิงตั้งครรภ์เนี่ยไม่สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ โดยปกติคุณหมอจะแนะนำให้ฉีดอิมมูโนกลอบูลิน แต่เนื่องจากอิมมูโนกลอบูลินของสุกใสชนิดนี้ ซึ่งเป็นการให้ภูมิต้านทานเข้าไปโดยตรงนี้เนี่ย ชนิดนี้ยังไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นคุณหมออาจจะให้รับประทานยาต้านเชื้อไวรัสไปเลย ตั้งแต่ต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะพิจารณาประเมินความเสี่ยงของการรับประทานยาต้านเชื้อไวรัส กับโอกาสในการติดเชื้อของคุณแม่เป็นรายๆไปนะคะ แล้วก็สำหรับความเชื่อที่คิดว่าโรคสุกใสเป็นโรคเล็กๆน้อยๆ ถ้าเป็นก็แค่รับประทานยาเขียวนะคะทำให้ตุ่มขึ้นมาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวก็หายไปได้เองนี้เนี่ย จริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ ทันทีที่สงสัยว่าคนใกล้ตัวหรือตัวเองจะเป็นโรคสุกใสเนี่ยควรจะรีบไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะรับประทานยาต้านไวรัสในกรณีที่จำเป็น เนื่องจากยาต้านไวรัสนี้เนี่ยสามารถช่วยได้มากนะคะ ในเรื่องการลดความรุนแรงของอาการ แล้วก็ลดระยะเวลาการเกิดอาการได้ด้วยค่ะ